ภารกิจของเจ้าหน้าที่จากมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับไปช่วยเหลือหนูน้อยวัย 3 เดือนไม่มีนมจะกินแล้วนะครับขณะที่ชาวบ้านต้องไปขอเอาสินค้าจากร้านค้าที่จมน้ำแล้วแล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับเพื่อเอามาประทังชีวิตกู้ภัยช่วยไปก็ร้องไห้ไปแล้วก็อ้อนวอนนะครับอย่าดำเนินคดีกับชาวบ้านเลยครับ
ค่ะ
พอมาเจอที่หาดใหญ่เนี่ยแม่งไปไม่ถูกจริงๆเสียงโหยหวน เสียงตะโกนของความช่วยเหลือมันเต็มไปหมด เด็กน้อยเด็กเล็กเยอะมาก เด็กไม่มีนมเด็กบางคน อย่าว่าแต่นมเลยนะครับน้ำจะกินแทบจะไม่มีเลยแต่เด็กน้อยๆเด็กทารกไม่มีนมกินเหรอน้องๆจะอยู่กันยังไง พี่บินก็ไม่รู้จะทำไงออกมาข้างนอกมาหาร้านค้าเพื่อจะหาซื้อนมก็ไม่มี อย่างร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆที่ของมันจมน้ำมันลอยอยู่ในนั้นถ้าปล่อยให้พวกเขาเข้าไปกินได้ไหม ให้ชาวบ้านว่ายน้ำไปเอาของพวกนั้นไปกินได้ไหม อย่างน้อยมันก็ประทังชีวิตพวกเขา ผมเชื่อว่าถ้าพวกคุณปล่อยให้เขากิน มันก็ต่อชีวิตพวกเขาได้ เขาว่ายน้ำมาเอาของพวกนั้นได้เลยเว้ยแต่เขาไม่กล้าทำเพราะเขากลัวถูกจับ
คุณพงศกรรอดภัยหรือว่าต้นประกันนิวส์นะครับได้ไลฟ์สดทั้งน้ำตาเล่าประสบการณ์ที่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับบินบรรลือฤทธิ์ทีมกู้ภัยจากร่วมกตัญญูที่หาดใหญ่นะครับโดยคุณต้นประกันนิวเล่าให้ฟังนะครับว่าสงสารเด็กน้อยไม่มีข้าวกินไม่เท่าไหร่นะครับแต่เด็กทารกไม่มีแม้นมจะกินน้องๆจะอยู่กันอย่างไรเมื่อคืนก็มีเคสอายุเด็กอายุ 3 เดือนนะครับต้องกินนมยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวพี่บินก็ไม่รู้จะทำอย่างไรออกมาหาร้านค้าเพื่อที่จะซื้อนมก็ไม่มีเพราะว่าร้านค้าปิดหมดนะครับของก็จมลอยน้ำเยอะไปหมดของที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อลอยน้ำเต็มไปหมดนะครับคุณพงศกรบอกด้วยนะครับว่าของตามร้านค้าที่ลอยน้ำเจ้าของร้านเนี่ยปล่อยให้เขากินไปเลยได้หรือไม่ให้ชาวบ้านว่ายน้ำไปเอาของพวกนั้นได้หรือไม่อย่างน้อยก็ประทังชีวิตของพวกเขาได้มันคงไม่เสียหายมันคงไม่ขาดทุนอะไรขนาดนั้นถ้าท่านปล่อยเขากินตนเชื่อว่าปล่อยเขากินมันสามารถต่อชีวิตได้เพราะว่าพวกเขาว่ายน้ำมาเอาของพวกนั้นได้แต่เขาก็ไม่กล้าเพราะกลัวทำแล้วจะโดนจับเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเนื่องจากว่าไม่มีจะกินจริงๆนะครับโดยคลิปหนึ่งก็เป็นนาทีชีวิตที่คุณบินบรรลือฤทธิ์นำเจ้าหน้าที่จากมูลที่ร่วมกตัญญูมุดน้ำเลยนะครับเข้าไปช่วยเด็กหญิงอายุ 5 ขวบซึ่งอยู่ในบ้านกับพ่อแม่ออกมาได้อย่างปลอดภัยหวุดหวิดไปเลยครับ
ทีมของร่วมกตัญญูนะโดยคุณบินต้อง มุดน้ำเข้าบ้านมานะเพื่อช่วยเหลือน้อง1 เมตร ปลอดภัย
สนุกมากเลยเหรอครับ แล้วก็ฝนนี้เป็นลูก
กี่ขวบคะ สำเร็จแล้วเย้
นอกจากนั้นยังมีคลิปนาทีสุดบีบหัวใจเลยนะครับเมื่อกันจอมพลังเข้าไปช่วยเหลือหนูน้อยอายุ7 ขวบได้ทันเวลาหลังจากน้ำท่วมหนักและที่สำคัญน้องต้องอยู่บ้านคนเดียวด้วยครับ
ไหนอ่ะน้องอยู่ไหนอ๋อนี่เหรอ ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ลูก ไม่ต้องเฮ้ย ลงมาหาน้องก่อนได้ไหม รู้แล้ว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  เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป พี่เข้าไปพี่เข้าไป มาเดี๋ยวพี่เอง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  มา ดึกไหมลูก อยู่คนเดียวเหรอกี่ขวบ7 ขวบ7 ขวบ อยู่คนเดียวเลยเหรอโอ้ยเดี๋ยวลูก
พ่อเขาเดินไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โหน้องเนี่ย ร้องไห้เดินออกมาเลยนะคะแล้วคิดดูว่าเด็กอายุแค่7 ขวบอะค่ะต้องอยู่คนเดียวแบบนี้โชคดีที่คุณกันจอมพลังเนี่ยไปช่วยเอาไว้ได้ทันคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีนาทีชีวิตของหลายๆชีวิตเลยนะคะที่ปรากฏออกมาตามสื่อโซเชียลมีเดียคุณผู้ชมดูสิ ต้อง หนีเอาตัวรอดด้วยการไต่สายไฟ คือตอนนี้เนี่ยสายไฟฟ้ามันไม่มีกระแสไฟแล้วคุณผู้ชมถูกตัดนะคะ ถูกตัดทั้งเมืองเลยนะคะ ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าน้ำทิพย์ค่ะเขาโพสต์คลิปนาทีชาวบ้านไต่สายไฟเพื่อเอาชีวิตรอดจากน้ำท่วม ผู้โพสต์เนี่ยเขียนข้อความบรรยายระบุนะคะ ว่าเห็นใจพวกเราด้วยอีกหลายชีวิตที่ยังรอความหวังที่จะออกไปน้ำขึ้นชั้น2แล้วอาหารเริ่มหมดช่วยด้วยค่ะติดต่อหน่วยไหนไม่ได้เลย แล้วก็แจ้งพิกัดว่าอยู่ที่ถนนพลพิชัยวัดพุทธิการามหน้าวัดปลักปริมในนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกท่านหนึ่งที่ก็โพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณนายแหม่มนะคะ โพสต์ข้อความบอกว่าทุ่งเสาตอนนี้หนักมากคุณผู้ชมดูสิสภาพบนหลังคานี่คือคนแก่ทั้งนั้นเลยนะคะ นอนอยู่บนหลังคา10 กว่าคนนะคะ เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็ก เขาบอกว่าใครก็ได้มาช่วยหน่อย อยู่ที่ทุ่งเสา1ซอย2ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา4 วันแล้วนะคะ ได้แต่รอคอยอยู่แบบนี้ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยค่ะ นอกจากนี้ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณพักนะคะโพสต์ข้อความระบุว่าอัปเดต 25 พฤศจิกายนเวลา 8:15 น.จนตอนนี้ยังไม่มีเรือหรือว่าหน่วยงานไหนเข้ามา พิกัดอยู่ที่จันวิโรจน์ซอย 5 ร้านมาลัยเย็นตาโฟ บุ้งมีลูกเล็ก1 ขวบติดอยู่ค่ะน้ำกำลังถึงชั้น2แล้ว ส่วนบ้านของน้องมีเด็ก3 ขวบมีพ่อแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันขึงสลิง แล้วก็พาน้องกับแม่ค่อยๆลอยพ่อเดินบนหลังคาเพื่อย้ายลูกไปอยู่บ้านถัดไปที่สูงกว่า แต่ก็ไม่มาก ชาวบ้านต่างต้องช่วยเหลือตัวเองวันนี้ฝนก็ยังตกและมีลมแรงตรงนี้เป็นชุมชนรถไฟ ที่จะต่ำกว่าตรงจุดที่ผู้โพสต์เนี่ยเขาอาศัยอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่ายังมีอีกหลายชีวิตที่ติดอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนยังรอความหวังว่าจะมีใครเข้ามาแล้วก็พาพวกเราออกไป
ครับขณะที่ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับออกปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่ตำบลควนลังของอำเภอหาดใหญ่นี่แหละครับโดยขณะลงพื้นที่ช่วยเหลือก็พบเห็นชายลอยน้ำเกาะเสา บริเวณที่มีน้ำท่วมสูงนะครับเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลือขึ้นฝั่งมาได้ปลอดภัยแบบบุดหวิดเลยนะครับ
มีตันเลย ก่อไว้ก่อไว้ไม่ต้องกลัวก่อไว้ ก่อไว้ มาเลยมาเลยมาเลยเร็ว เดี๋ยวลงมาลงมาลงมา ใส่ก่อนใส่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 ให้ดีใส่ให้ดี โอเค โอเค
นี่แหละค่ะนาทีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมทีมกู้ภัยใต้เต็กตึงท่าสารา เขาไปเจอยายกับหลานฝ่าน้ำเชี่ยวอยู่ที่ริมถนนเอเชียสาย 41 นะคะก่อนจะถูกน้ำเนี่ยซัดล้มคาถนนโชคดีนะคะเจ้าหน้าที่เขาหยุดรถลงไปช่วยทันแล้วก็พาไปในที่ปลอดภัยท่ามกลางกระแสน้ำที่มันไหลแรงในพื้นที่รัตภูมิค่ะ
แป๊บเดียวจับมาแป๊บเดียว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 นะครับ เอาเชือกเอาเชือกเอาเชือกก่อน เดี๋ยว ด้วยนิ้งนะด้วยนิ้ง จับมือผมไว้ ยายได้ก็มันเป็นครูยายมานี่ครับยายไม่ต้องยายไม่ต้องถือแหวนนะยายมานี่ ยายมา ยายมา ยายมายายเป็นไหนนี่ ยายเป็นไหนนี่มันแกเป็น
โอ้โหคุณผู้ชมโชคดีนะคะที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอพอดีค่ะแล้วดูน้ำมันไหลเชี่ยวมันไหลแรงมากนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ไปเจอเนี่ยไม่รู้จะไหลไปถึงไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ 5 ทุ่มครึ่งของคืนที่ผ่านมาค่ะขณะที่ทีมกู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชชีพนะคะหัวหน้าทีมกู้ภัยใต้เต็กตึงท่าศาลาพร้อมกับทีมงานกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปช่วยผู้ประสบภัย แล้วก็ขับรถมาตามถนนสายเอเชีย 41 ขาล่องอะค่ะ พอผ่านที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา คือริมถนนสองข้างทางมันมีน้ำท่วมแล้วมันก็ไหลเชี่ยวกรากแล้วน้ำมันก็สูงด้วยนะคะ ทีมกู้ภัยใต้เต็กตึงเขาก็ไปสังเกตเห็นว่ามีคุณยายอายุ70 ปีเดินประคองกับหลานสาวอายุประมาณ 30-35 ปีฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากมุ่งหน้าบนถนนสภาพก็คือทุลักทุเลคุณผู้ชม แต่ปรากฏว่ายายกับหลานถูกน้ำที่ไหลเชี่ยว มันซัดจนล้มลงไปเลยอะค่ะกู้ภัยก็เลยต้องรีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยยายหลานขึ้นมาบนถนนด้วยความทุลักทุเลเพราะกระแสน้ำมันไหลเชี่ยว แต่สุดท้ายสามารถช่วยได้อย่างปลอดภัยนะคะท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของกู้ภัยทุกคนเลยหลังจากนั้นก็พาคุณยายกับคุณหลานเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ ไปดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์สุดระทึกเลยนะครับกู้ภัยจากใต้เต็กตึงต้องลุยน้ำเข้าไปงัดหลังคาเลยครับแล้วก็โรยตัวเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งในอำเภอในที่เมืองหาดใหญ่นะครับซึ่งสามารถช่วยเหลือมาได้อย่างหวุดหวิดนะครับ
พี่ไม่รู้ช่วยกู ไม่ได้สักนิด เล่นดูจัง เก่งมากเก่งมาก ยายผ้ามียายไม่ต้องห่วงยายพาแต่ของยายพาแต่ของมีค่าไปพอมือถืออะไรแบบนั้นเอาไปเลย
เอาแต่ยาไปพอ ไม่มือถือไปชาร์จแบตแต่ตังค์อยู่ในมือถือ
เออได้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 
ตังค์ที่ตัวไม่มีมีกระเป๋ายัง เดี๋ยวมันขึ้นมานั่งบนหลังคาอยู่
ผู้ป่วยติดเตียงคนดังกล่าวเป็นเพศชายอายุ 80 ปีนะครับถูกช่วยเหลือออกมาจากบ้านหลังหนึ่งซึ่งน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาแล้วนะครับโดยเจ้าหน้าที่นำเรือไปจอดเทียบบริเวณหลังคาบ้านแล้วก็ปีนขึ้นไปรื้อกระเบื้องแล้วก็เจาะช่องก่อนที่จะใช้เชือกนะครับโรยตัวลงไปนำร่างผู้ป่วยติดเตียงรายนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะครับเมื่อนำร่างผู้ป่วยออกมาได้จึงนำเรือกู้ภัยออกไปส่งยังโรงพยาบาลใกล้กับจุดเกิดเหตุแพทย์ได้ช่วยเหลือจนพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับนับว่ายังเคราะห์ดีนะครับที่รอดจากการจมน้ำมาอย่างหวุดหวิดเลยครับ
ค่ะขณะเดียวกันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดคุณผู้ชมค่ะน้ำมันก็ท่วมสูงมันก็ไหลเชี่ยวแล้วดันมีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม คราบดำๆอะค่ะถูกระบุว่าเป็นน้ำมันดิบรั่วไหลปะปนกับน้ำนะคะผิวน้ำเนี่ยกลายเป็นสีคล้ำมีกลิ่นน้ำมันเนี่ยชัดเจนเลยแล้วคราบน้ำมันมันไม่ใช่น้อยๆคุณผู้ชมมันเยอะมากนะคะกระจายเป็นวงกว้างกว่า 200-300 เมตรเลยค่ะ
น้ำมัน น่าจะมาจาก เป็นบ่อกักเก็บน้ำมัน น่าจะรั่วออกมา เต็มเลย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลในพื้นที่เขตอำเภอหาดใหญ่กระแสน้ำท่วมที่เพิ่มระดับอย่างรวดเร็วในหลายจุดเลยค่ะก็พัดพาน้ำมันดิบปะปนแล้วก็ไหลเข้าท่วมชุมชนใกล้เคียงส่งผลให้ผิวน้ำกลายเป็นสีดำคล้ำมีกลิ่นน้ำมันเหม็นคุ้งอย่างชัดเจนเลยนะคะแล้วคราบน้ำมันจำนวนมากเลยที่ลอยอยู่บนผิวน้ำก็กระจายเป็นวงกว้างอะค่ะดูสิคุณผู้ชมดู โอ้โหไม่รู้ไหลไปถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้
ครับเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับก็คือโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ประกาศแจ้งตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่ามวลน้ำได้ทะลักเข้ามาพื้นที่ด้านในตั้งแต่ 8:30 น.เลยประกาศแจ้งข่าวให้กับผู้รับบริการนะครับให้ใช้บริการผ่านระบบโทรเวชและหากมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการอื่นๆทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปในเวลาต่อมามีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนะครับได้โพสต์ภาพภายในห้อง NMCU ซึ่งเป็นหอป่วยวิกฤตทารกแรกเกิดนะครับของโรงพยาบาลหาดใหญ่ต้องใช้ไฟฉายส่องสว่างแทนไฟหลักพร้อมกับข้อความระบุว่าพ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะเราจะดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะครับถึงไม่มีไฟน้ำไม่ไหลเราจะดูแลเคียงข้างพวกเขาเป็นอย่างดีดูแลคนไข้เปรียบเสมือนกับลูกของตนเองคนหนึ่งพวกเด็กๆมีความอดทนมากๆและที่สำคัญไม่งอแงเลยนะครับ
ค่ะขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะล่าสุดลงนามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่จังหวัดสงขลาเนื้อหาในประกาศระบุค่ะว่าโดยที่ปรากฏสถานการณ์ภัยพิบัติสาธารณะที่เป็นผลมาจากการที่ฝนตกหนักจนเกิดมหาอุทกภัยในเขตท้องที่ที่จังหวัดสงขลาซึ่งมีความร้ายแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อนอันส่งผลกระทบ ต่อการดำรงชีวิตโดยปกติสุขแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของประชาชนนะคะ รวมทั้งสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินของทั้งประชาชนแล้วก็ราชการเป็นวงกว้างจึงจำเป็นต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของประชาชนความสงบเรียบร้อยแล้วก็แก้ไขเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ รวมทั้งเพื่อป้องปัดหรือว่าแก้ไขเยียวยาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะอันมีที่มาอย่างฉุกเฉินร้ายแรงและไม่อาจแก้ปัญหาด้วยการบริหารราชการในรูปแบบปกติได้ ก็อาศัยอำนาจตามมาตรา 5 แล้วก็มาตรา 7 วรรค 3 และวรรค 4 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าพรกฉุกเฉินนะคะ นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีจึงให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่จังหวัดสงขลาและแต่งตั้งให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายแล้วก็เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าว เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ 25 พฤศจิกายนไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ ปี 69 ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับเราจะไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่อำเภอหาดใหญ่กับผู้สื่อข่าวของเนชั่นทีวีนะครับคุณสุพิชชารัตนะพร้อมรายงานเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่หน่วยทหารพัฒนาเข้าให้ความช่วยเหลือคุณยายวัย 75 ปี ที่ติดอยู่บนชั้น 2 ออกมาได้อย่างทุลักทุเลท่ามกลางความดีใจของญาติพี่น้อง โดยคุณยายบอกว่าเกิดมา 75 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมสูงแบบนี้มาก่อนในชีวิต
มากลัวไหม กลัวไหม เคยเห็นน้ำท่วมแบบนี้ไหม ไม่เคย โอ้ แล้วไปอยู่ตรงไหนตอนน้ำท่วมเยอะๆอ่ะ
อยู่ข้างบนจ้ะ
อยู่ข้างบน แล้วทำไมถึงออกมา
ลูกๆก็บอกว่าให้ออกมานะ
มาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
75จ้ะ
75เคยเห็นน้ำท่วมสูงแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะรอบนี้ โอ้ต้องอุ้มออกมาเลยเนาะจากหลังคาเลย ปลอดภัยแล้วค่ะถ้างั้นปลอดภัยแล้วเนาะ
มากจ้า
ขณะที่วันนี้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าพร้อมคณะรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่มีการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากนั้นได้นั่งเรือลงสำรวจพื้นที่โดยเฉพาะเขต 8 ซึ่งมีประชาชนร้องขอความช่วยเหลืออพยพออกมาอยู่พื้นที่ปลอดภัย โดยก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าได้ให้สัมภาษณ์กับเนชั่นทีวีว่าสถานการณ์หลังจากนี้น่าจะคลี่คลายโดยยืนยันว่าการบัญชาการเรื่องของการอพยพคนและให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
เรือที่โลตัส100ชีวิตไม่มีข้าวกินเลยเข้าไปตรงนั้นก่อนครับ
เราไปรถนี่คือตอนนี้ไปได้แล้วใช่ไหม
ไปรถไม่ได้ครับเดี๋ยวจะต้องใช้เรือกับเจ็ตสกีเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ล่าสุดสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
คือณเวลานี้เนี่ยน้ำ ทุกที่แต่มันลงที่นี่ แต่ว่าทางระบายออกมันแค่ออกสองทางคือคลองอู่ตะเภาคลองเก่าและคลองใหม่ที่เราเป็นคลองเป็นทางด่วนของน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าคลองรอหนึ่ง นะครับแต่ว่าปริมาณมันน้ำเนื่องจากน้ำมันเยอะแล้วฝนมันตกอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันระบายออกไม่ทัน มันถึงทำให้ระดับน้ำมันสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ว่าวันนี้เนี่ยตามที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานมาเนี่ยฝนจะเริ่มเบาบางเราจะเห็นท้องฟ้าเริ่มเปิดนะครับประกอบพรุ่งนี้ถ้าฝนหยุดเนี่ยเราจะสามารถระบายน้ำออกขณะเดียวกันเนี่ยณเวลานี้เราต้องช่วยชีวิตชาวบ้านก่อนที่อดข้าวมาเนี่ยหลายวันแล้วก็ผู้ป่วยตอนนี้เราพยายามลำเลียงโดยใช้ฮอ นะครับซึ่งแม่ทัพภาคสี่ท่านจะบัญชาการในเรื่องของช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กและคนชราก่อนส่วนพี่น้องที่ติดอาคารสูงที่มีข้าวกินในเวลานี้เรากำลังจะส่งอาหารอยู่ ภายในวันนี้ต้องส่งทุกจุดอย่างน้อยให้มีข้าวกินก่อน ให้เขารอดชีวิตก่อนนะครับอดข้าวอดน้ำมาหลายวันเนี่ยนะครับบางจุดมันเข้าถึงไม่ได้นะครับเลยใช้เรือแล้วก็เจ็ตสกีลำเลียงอาหารเข้าไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง
การเดินทางมาของร้อยเอกธรรมนัสในวันนี้ได้มีการนำสิ่งของอุปโภคบริโภคและยาเวชภัณฑ์ต่างๆเพื่อมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อน
เด็ก แล้วก็หย่อนอาหารอยู่ในเวลานี้นะครับ
ภารกิจสำคัญของเจ้าหน้าที่คือการเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่น้ำท่วมให้เร็วที่สุดโดยมีความช่วยเหลือจากหลากหลายมุ่งหน้าสู่พื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะการนำเจ็ตสกีรวมถึงเรือท้องแบนต่างๆเข้ามาให้ความช่วยเหลือเนื่องจากการเดินทางเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายนั้นมีอุปสรรคสำคัญคือกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและแรงมากทำให้จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการเดินทางอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัย ทิตากัญญาพัฒน์ ชมณีถ่ายภาพสุพิชารัตนะเนชั่นทีวีรายงาน